เห็ดเผิ้งหวานบ้านเฮานี่ เอาขึ้นมาพี่น้อง เออ จิ้มมาให้เบิ่งพี่น้อง ซ่าๆ เด้อนี่ เพิ่นจั่งสิเห็นนำนี่
ยังแข็ง โอ้ ยังงาม หักบ่มีเนาะ
นัมเบอร์ 1 เออ มันสิพาแพงบ่ จะว่าเท่าใด
อึด อึดนะ
20 ดอลลาร์ เปื่อยบ่ โอ้ ยังดีเลยนะ
บ่ บ่ บ่
บ่ได้เลยนะ เบิ่งอันข้างมันขึ้นมา เบิ่งมาอยู่ฮ่มพี้มันจั่งเห็นบ่
เออ แกงก็สิแซ่บ
นี่เห็ดเผิ้งหวานนี่
ใหญ่กว่าหน้าพี่น้องเด้อ
ปิ้นมาเบื้องนั้นด้วยนะ เห็นบ่ เออ นี่ดิ
ใหญ่กว่าหน้าข่อยพุ่นน่ะ
โอ้ ใหญ่ส่ำหัวพุ่นนี่ ปิ้นมาเบื้องนั้น ปิ้นมาเบื้องนั้น เบื้องนี้ เบื้องพี้ เขาสิว่าเห็ดอีสังพลึกพลแข็งนี่ นี่ นี่ แกงได้หม้อหนึ่งนะเนี่ย โอ้
สบายดีพี่น้อง
จังหวะเห็นเห็ดนี่ถ่ายพี่น้องเบิ่ง จักสิแม่นเห็ดหยังเด้อ
<laughs> ถ้าได้ก็สิถ่ายให้เบิ่งเด้อเห็ดหั่นน่ะ
มีหลายเห็ดได้เฮาไปกิน
เออ อากาศดีดีนี่ ประมาณอัน 6 โมงครึ่งเนาะ เบิ่งแดดก็ยังออก
46 ดีกรีเลย
เออ 46 ดีกรี นี่เห็นแล้วพี่น้อง ดอกหนึ่งนี่มาเบิ่งดูนี่
ซอกหายากเลย
ซอกหาแต่มันยากเลยว่าปีนี้เห็ดนะ
เห็ดหยัง
เพื่อสิเห็นดอกหนึ่ง เห็ดคิง เห็ดผึ้งหวาน
เออ เขาว่าเห็ดผึ้งหวาน แม่นฮ้องแต่เห็ดคิง
เห็ดคิงเลย
เห็ดผึ้งหวานบ้านเฮานี่ เอาขึ้นมาพี่น้อง เออ จิ้มมาให้เบิ่งพี่น้อง ซ่าๆ เด้อนี่ เพิ่นจั่งสิเห็นนำนี่
ยังแข็ง โอ้ ยังงาม หักบ่มีเนาะ
นัมเบอร์ 1 เออ มันสิพาแพงบ่ จะว่าเท่าใด
อึด อึดนะ
20 ดอลลาร์นะ
อึดแท้อึด
เอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งแน่เด้
นี่ อึดแท้อึดว่า
ซอกหาหมู่มันอีกพุ่น
เพื่อสิได้ดอกหนึ่งเบิดมื้อก็บ่เห็นจ้ะว่า
ขึ้นเทิงภูพุ่นแล้วนี่ เออ ซอกหาอีกมันก็มีหมู่มันเด้ นี่ เอาค้างมาให้พี่น้องเบิ่งแน่ หน้าตามันเป็นจังซี่แหละ นี่เด้
ขาวนี่ นัมเบอร์ 1 นัมเบอร์ 1
ไฟแล้วมันอยากมัว เดี๋ยวๆ อันเด้
มันยังขาวอยู่
ขาวแปลว่านัมเบอร์ 1 เออ
คันมันแมงมันเขาก็จะบ่ซื้อ
เออ นัมเบอร์ 1 แล้วนี่ เห็นบ่
อึด ปีนี้หายาก
เดี๋ยว นี่ นั่นละ ซอกหาหมู่มันอีกพู้น ต้นไม้ เฮาเคยเอาปีกายนี่นะ แต่ปีนี้มันมีเห็นดอกเดียวนี่
เฮาสิอันซอยตีนมันออกเนาะ ปานตีนมันออก
เออ เอาตีนนะ มันหนักเลย
มันอันนี้แต่ขี้ดินเลย
เออ ขอให้ โอ้ นัมเบอร์ 1 ได้นะ 22 ดอลลาร์นะ สีขาวค่อยๆ
เบิดมื้อได้อยู่บ่ดอกหนึ่ง
เออ มันอึดแล้วก็ถมไว้เด้อ ได้แล้ว เฮาล้างเอาก็ได้ พอแล้ว พอแล้ว มันอึดแกงได้หม้อหนึ่งใส่หน่อไม้ ถมดีๆ อันขาวๆ อะ เอา มันยังเห็นอยู่ขาวๆ อะ ถมไว้ ได้ดอกเดียวถมไว้ นี่ ให้พี่น้องเบิ่งดู ตัดตีนแล้วเป็นจั่งใด อันนี้ เอ้า คือบ่หงายขึ้นมา เออ นี่เด้ มันสิค้างคาวไว้นี่แหละนะ เบอร์ 1 พี่น้องเอ้ย หายาก 22 ดอลพุ้นนะ ไปหาเบิ่งหมู่มันอีกกัน เลาะเบิ่งดูนี่ ทางเทิงนี่มีอยู่นะ ไปเบิ่ง คู่ปีเฮาเคยเอา ลืมมันหาบ่ได้ได้ <coughs> เห็นอยู่บ่ ได้ดอกเดียว <laughs> โอ้ย มาหาเบิ่งอีก มื้ออื่นอีก หน้าที่มาปีนี้ระยะนี้มันดอกบานเบิดแล้วนะ พอเข้ามา เห็นฮอยคนเอาอยู่เด้นี่ มันเกิดใกล้ๆ กันสิ มันเกิดบ่ไกลกันปานใดดอก เบิ่งคักๆ แล้วก็ไปป่าใหม่อีกแล้วนี่ เอาป่าเดียวบ่ได้ดอก ต้องไปเลาะเบิ่งหลายป่า บ่เห็นเนาะ ไป พาพี่น้องไปเบิ่งป่าใหม่อีก ขึ้นรถพวกเฮาแหละ นี่ย่างมาข้างเบื้อง เบื้องนี่มันมี เบื้องพี้ ธรรมดามันมี หาเห็ดก็บ่ได้ง่ายเด้อ คันมันบ่ออกเด้อพวกเจ้า เบิดมื้อก็บ่ได้เด้ แม่นของหลิ้นเด้อ เห็นบ่ ฮะ เออ หม่องมันเคยออกแท้ๆ ยังบ่มี ฝนบ่ตกใส่มันอีกว่ะ คันฝนตกฟ้าฮ้อง <laughs> เป็นตาย้านนะแท้ <laughs> เบิ่งครับ ไปเบิ่งป่าใหม่อีก ไป พาพี่น้องไปเบิ่งป่าใหม่ หวาย ย้านได้ฟ้าฮ้องกะ หากค่อยๆ เห็นฮอยคนเอาอยู่เทิงหั้น เอ้ย ดอกเดียว เหลือคนเอาบ่ มันอึดเด้
ฮอดรถแล้วเด้ สิไปป่าใหม่แล้วเด้
ได้ดอกเดียว
ได้ดอกเดียวป่านี่ สิไปป่าอื่นแล้วเด้
ไป ฉลองรถใหม่ได้ดอกหนึ่ง บ่เห็นวันนี้ข้อยเห็นฮอยคนเอา เจ้าเบิ่งแม่น คนเอาสองดอกนะ นี่ก็แม่นนี่ ฮอยคนเอานี่นะ นี่ แล้วก็หัน เจ้าเบิ่งไหมฮะ ข้อยเคยเอาอยู่หั่นหลายปี เอาบ่แม่นเห็ดบ่น่ะ เบิ่ง ไปหาตัวใหม่มันค่ำแล้ว เบิ่งตัวใหม่ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ฮอดรถเฮาแล้วเด้นี่ จอดแคมรถ ไป ซอกหาไปเรื่อยๆ สิได้พอแกงอยู่บ่ อากาศดีๆ อยู่นี่ เห็นบ่ เออ เฮาก็สิเก็บ
ราคาถืกบ่
โอ้ กิน กินเอาไปตากเด้
ตาก
ไขขึ้นแน่ สิถ่ายเอารูปเห็ดจานจอยนี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่เห็ดคิงพี่น้อง
ได้ก้นหมู่เนาะ มา
ฟอย ฟอยแม่นาง เห็นแล้วบ่เห็ดแท้นี่เนาะ
ผ่าน
เห็นแล้วบ่เห็ดแท้นี่ นักเก็บแท้ๆ
นักเก็บแท้ๆ เบิ่งนั่นเลย นักเก็บแท้ๆ เลย เบิ่งกระตามันแล้วล่ะ คุเด้เลย โอ้ ไปเบิดมื้อบ่นี่จารย์
เออะ
อันนั้นเห็ดหยังซั่นน่
ไส
เรื่อง
อันนั้นเห็ดผาน
เห็ดบาน
เห็ดผาน
เห็ดผาน ละผาน
โอ้ ผานไปตากหั่น พอแล้ว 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 จารย์ เฮาสิเก็บอยู่ พอแล้ว เฮาบ่ได้เมือ
เทื่อ เจ้าสิไปเก็บทางใด
เก็บอยู่นี่แหละ แล้วมื้ออื่นว่าสิไป 62 นำ 62 ยังอยู่บ่
62 62 หมดแล้ว บ่ต้องไป ไป 500 หั่น ผมสิไป
โอ้ น้ำธรรมชาติ เฮามาแคมปิ้งเนาะ เฮาสิใส่คุเฮานี่ เฮาต่อสายนี่ มันมา เห็นบ่
โอ้ มันยังได้น้ำ เห็นแล้วบ่นี่ ถ่ายเอานี่ น้ำเทิงภูพวกเจ้า น้ำธรรมชาติ เผื่อมันเต็ม เห็นบ่นี่นะ น้ำเด้นี่ เอาลงมาแต่ห้วยพุ้นได้นะ เห็นแล้วบ่ ถ่ายแล้วบ่ เอามาแต่ห้วย
มาแต่ห้วยนี่ เห็นบ่
ฮอดป่าเห็ดแล้วพวกเจ้า <laughs> ชอบว่ามันเกิดในแคมทางน่ะ แต่หมากคาโกเบอรี่ได้นี่แม่นบ่ คือบ่เห็นหมากมัน โอ้ มันสิได้หลายอยู่บ่ บ่เห็นหมากปานนี้ โอ้ จารย์ลงไปเลิกเนาะ นี่นะ มันเกิดแบบนี้ มันต้องถืกแดดแหน่น้อยหนึ่ง หาเห็ด หาเห็ดคิง เห็ดผึ้งหวาน ต้นไม้มันบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง <laughs> เอาขึ้นมาเลยแม่ บักใหญ่เลย โอ้
เปื่อยบ่ คือยังได้ดี
เปื่อยบ่ โอ้ ยังดีเลยนะ
บ่ บ่ บ่
บ่แนวใดนะ เบิ่งอันข้างมันขึ้นมา เบิ่งมาอยู่ฮ่มพี้มันจั่งเห็นบ่
แกงคือสิแซ่บ
นี่เห็ดเผิ้งหวานนี่ มาพี้ เอามาแกง เอาไปแกงนี่ มาฮ่มพี้มันจั่งเห็นนี่ แต่ว่าดอกน้อยติ ไข่มันหยอกหลิ้นซื่อๆ มันดอกแท้เลยนะ ตัดตีนเบิ่งบ่นี่ นี่ นี่ ใหญ่ตัวนี้มานี่ มีหอดหมากแอปเปิ้ลมานำ จับเด้อ นี่ ใหญ่บ่พวกเจ้า เอาลงหน่อยหนึ่ง ลงอีก ให้เห็น ให้เพิ่นเห็นข้างหลังมันแม่ เอาลงอีก เขาจั่งเห็นหลังมันว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ รูปเห็ดนี่ จะถ่ายต้องเข้าใกล้ๆ จั่งซี้ เขาจั่งเห็น มันจั่งเป็นเห็ดเป็นหอน อันนี้ถ่าย พากันถ่ายบักไกลๆ บ่เป็นเห็ดเด้ นี่ เอาตัดแม่นี่ เอามาแกงให้พี่น้องเบิ่ง เพราะมันเป็นโกนเนี่ย นี่ โอ้ ยังได้อยู่หั่นนะ ยังได้อยู่ ได้กินแต่ดอกนี่ อย่ามันหั่น นี่แหละ รุ่นนี้แหละเขาตาก เขาตากแต่ทั้งใบมัน
นี่เห็นแล้ว เห็ดคิง
เห็ดคิงของแท้ได้พวกเจ้า เอามีด <laughs> บ่มีมีด เจ้าสิเอาได้บัดนี้
ลกเอานั่นแหละ ลกแล้ว
ลกขึ้นมา
นี่เด้
ดอกบักใหญ่เด้อนะ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งได้แม่ ให้เห็นคาง ขึ้นไปหน่อยหนึ่งอยากมืดเด้ คางบ่เห็น กระฮอกกินมาเบื้องล่ะเด้ ดอกใหญ่งามเด้นี่
เด้ เดี๋ยว กระฮอกอะไรกิน
นี่ เห็น อันนี้เด้ เห็นบ่ ดอกบักงามพวกเจ้านี่ ตัดตีนมันนะ ดอกหนึ่ง ใส่อีกดอกหนึ่งเด้เลย นี่ มีด
มีดบ่
เอ้ยพี่ ต้องมีมีดอีกแล้วนี่ ให้เอา กะฮอกแล้วตัดออกเลยนะ มันตัด พี่น้องเบิ่งพู้น มันตัดถิ่ม เขาบ่ได้ตัดหลายปานนั้นเด้ เขาไปตากหัว เอาใส่ถุง
ตากแล้วสิไปกิน
เออ ฮู้อยู่ ไปกิน เฮาก็อยากได้กิน <laughs> ดอกบานๆ โอ้ย
ดอกบานๆ เห็นบ่นี่
โอ้ย
เน่าแล้วจังเนาะ
โอ้ ยังได้อยู่ รุ่นตากนะนี่ เขาเก็บตาก รุ่นใส่ เอาคางมันขึ้นมาให้เบิ่งแหน่ มันจึงคือเห็ด เห็นบ่ นี่
มันอยู่กัน
รุ่นเขาตาก ซอยออก ป้า ดอกจนมา คันดอกน้อยเจ้าก็บ่เห็นนี่ มันเกิดในต้นหมากฮักโกเบอรี่บ่ เออ สำคัญเด้อเห็ดอันนี้ ซอยแฮงแท้
เห็ดตัวนี้เอาออกซะ
แกงแซ่บนี่นะ แต่เฮาต้องแกงเดี๋ยวนี้ คันเฮาเมือมื้อนี้หั้นได้ ดอกเดียวฮะ โอ้ย ซอกเบิ่งหมู่มันอีก เอ้า
ใหญ่กว่าหน้าเพิ่นเด้อ
ปิ้นมาเบื้องนั้นด้วยนะ เห็นบ่ เจ้าก็มาอยู่ฮ่มแม่ มันบ่อยากเห็นดีเลยกล้อง เออ โฟนนี่ เออ นี่เด้
มันใหญ่กว่าหน้าข่อยพุ้นน่ะ
โอ้ ใหญ่ส่ำหัวพุ้นนี่
บังหน้า
ป้า
บังหน้ามิด
เออ เบิ่ง ปิ้นมาเบื้องนั้น ปิ้นมาเบื้องนั้น เบื้องนี้ เบื้องพี้ เขาสิว่าเห็ดอีสังพลึกพะโล แข็งนี่ นี่ นี่ แกงได้หม้อหนึ่งนะนี่ ให้ติเจ้า
มันออกเลทเด้
เออ
บัดนี้มันเสือกมันออกเออร์ลี่
มันบานเบิดเนาะ
อันเอาแน่บ่ได้นะ ธรรมชาติเนาะ เอาแน่ นี่ มีแต่เห็ดอันนี้ จักเห็ดอีสังนี่ เห็ดผีเบื่อนะนี่นะ โอ้ เบิ่งเป็นซ้อนๆ นี่นาง บ่ฮู้เด้นี่เห็ดหยังนี่ เห็ดผีเบื่อมันคางดำอีกแล้วนี่ เห็นบ่ แกะขึ้นมาแม่นี่ คางดำนี่ บ่กินแล้ว บ่เคยกินเลยนี่ เห็นบ่ เออ เห็ดอันนี้ คางดำ คันแม่นเห็ดคิงได้บักหลายดอกเป็น 10 พุ้นนะนี่ มันมีบ่เห็ดคิงแถวนี้ ซอกเบิ่งนี่ เห็ดผีเบื่อเด้นี่ นี่ดอกมัน เอาขึ้นมาเด้อ บ่จับเด้อพี่น้อง จับนี่ย้านเบื่อเด้อนี่ นี่ นี่ โอ้ พุ้นน่ะ เห็ดผีเบื่อแท้ๆ นี่ บ่ฮู้เลยนี่ เห็ดเมาเขาบ่ บ่ฮู้เด้อ เพราะว่ามันบ่มีบ้งกินเด้ มันต้องมีบ้งมีแมงกินมันจั่งบ่เบื่อเด้เห็ด คันบ้งแมงมันบ่กินนะ มันฮู้จักเห็ดเบื่อบ่เบื่อ เห็ดผีเบื่อล่ะนี่ เด้ดอกนี่ไผเอา แม่นมาเอาสิ กระฮอกแล้วขึ้น ซอกเห็ดคิงได้เห็ดผีเบื่อเด้พวกเจ้านี่ ว้าว <laughs> ซอกไปเรื่อยๆ นี่คือเห็นฮอยคนเอาเห็ดคิงนี่แล้วนี่ แม่นจานจอยเอากินนี่หวะ เออ โอ้ เมื่อย ไปสองหน่วยคู่แล้วมัน <laughs> ได้เห็ดจักดอก